เผยความจุแบตเตอรี่ OPPO Find X แปด Series และ Reno สิบสาม Series ครบทุกรุ่น ทาง OPPO ได้เริ่มพัฒนาเรือธงอย่าง OPPO Find X แปด Series รวมถึงอีกหนึ่งรุ่นหลักอย่าง Reno สิบสาม Series แล้วนะครับล่าสุดทั้งสองตระกูลนี้ก็มีความจุแบตเตอรี่เผยออกมาให้ได้เห็นกันแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยความจุแบตเตอรี่ของ Find X แปด ว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ส่วน OPPO Find X แปด Pro จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์และ Find X แปด Ultra จะให้แบตเตอรี่มาที่ หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์โดยทั้งหมดนี้จะใช้เทคโนโลยีแบบ Dual Cell ส่วนทางฝั่งของ Reno สิบสาม จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์และ Reno สิบสาม Pro จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งแบตเตอรี่ทั้งหมดทุกรุ่นนี้จะใช้เทคโนโลยีซิลิคอนใหม่ ที่สามารถบรรจุความจุได้มากขึ้น ในพื้นที่ที่เท่าเดิมด้วยครับสำหรับการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ OPPO น่าจะเริ่มต้นด้วย OPPO Find X แปด Series ในช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนนี้ แต่รุ่น Ultra คาดว่าจะต้องรอในเดือนมกราคมปีหน้าครับ ส่วน OPPO Reno สิบสาม Series อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ